เราซื้อจะมาแชร์ประสบการณ์ไปเที่ยววันชาติจีน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ บอกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินนะครับ บางคนเคยไปจีนหรือเคยอยู่จีนเนี่ยหรือถ้าจองตั๋วจะไปเที่ยวจีนนะ เราคืออยากแนะนำมากๆเลย คืออย่าไปช่วงวันชาติจีนเด็ดขาด ก็คือช่วงของวันที่หนึ่งตุลาคม ของทุกปีนะครับ ก็คือในช่วงของวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปี ห้ามจองเด็ดขาด ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวอาจจะไปเที่ยวจีนหรืออยู่จีนแล้วอาจจะอยากไปเที่ยวต่างเมืองหรือเที่ยวในกรุงปักกิ่งนะครับ บางคนอาจจะอยู่ต่างเมืองอ่ะอุ๊ย วันชาติจีนนะหยุดยาวอ่ะปกติเขาจะหยุดให้เลยนะเจ็ดวันรวดเลยเจ็ดวัน แล้วก็อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวอาจจะไปแบบว่าพักผ่อนนะครับในช่วงของวันหยุดยาวที่รัฐบาลจีนหยุดให้ในวันชาติจีนนะครับ แต่ว่ารู้ไหมว่าการไปเที่ยวในวันชาติจีนเนี่ยคือนรกดีๆนี่เอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า คนจีนทุกคนเนี่ยก็จ้องจะไปเที่ยววันชาติจีนเหมือนกัน และคุณคิดดูคนจีนกี่พันล้านคน พันสี่ร้อยกว่าล้านคนนะครับ มันทำให้เกิดเขาเรียกว่าการแย่งกันเหมือนการไปเที่ยวอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยเหมือนกับวันหยุดสงกรานต์อย่างเงี้ยเวลาเราไปเที่ยววันสงกรานต์เป็นไงมั่งโหทุกที่คนเยอะร้านอาหารคนแน่นที่จอดรถไม่มีนี่คือปัญหาที่เราเจอกันในเมืองไทยถูกไหมแต่การไปเที่ยวในวันชาติจีนอ่ะมันคือแบบว่าจะต้องไปเบียดเสียดยัดเยียดกับคนจีนเราซื้อเคยไปเที่ยววันชาติจีนครั้งหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าคือจริงๆอ่ะเราซื้อตอนตอนเรียนอยู่ในห้องเรียนเงี้ยเราซื้อก็บอกแล้วว่าเฮ้ยคุณอย่าไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนวันชาติจีนนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยคือไม่ได้เรียกว่าเดินเรียกว่าไหลดีกว่าเพราะคืออกชิดคนข้างหน้าหลังชิดคนข้างหลังอะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าคือมันแน่นขนาดมากๆแล้วก็การไปเอ่อเขาเรียกว่าไปกำแพงเมืองจีนในวันชาติจีนอะเป็นอะไรที่ห้ามเด็ดขาดขอพูดไว้ตรงนี้เลยการไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนหรือเที่ยวสถานที่สำคัญในกรุงปักกิ่งในวันชาติจีนเนี่ยเป็นอะไรที่อย่าทำเด็ดขาดเพราะคุณอาจจะเที่ยวไม่สนุกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยคือ ตอนนั้นเนี่ยเราซื้อไป ซี อาร์ นะครับก็คือเราอยากไปเที่ยวเฮ้ยเราซื้อบอกอย่าเที่ยวในปักกิ่งคนเยอะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นลองไปเที่ยวต่างเมืองดูดีกว่าเพื่อคนไม่เยอะปรากฏว่าคนเยอะมากครับทุกสถานที่ที่ท่องเที่ยวทุกที่ คือการเดินชมสถานที่อ่ะเราอยากจะเดินแบบว่าเดินชิลๆถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องไปแบบไหลตามตามสายคนน่ะตามกระแสคนที่เดินน่ะตามทางเดินคือมันไม่มีที่จะเดินนะครับคือ ทุกคนน่ะยืนชิดติดกันแล้วคือเราซื้อแทบจะไม่ต้องเดินเลยมันไหลไปด้วยกันเนี้ยเหมือนเราเราเดินบันไดบนบันไดเลื่อนอย่างเงี้ยคือคนมันไหลไหลไหลไปอ่ะแล้วมันแน่นมากนะครับคือกลายเป็นว่าจากอยากจะเที่ยวสนุกสนุกกลายเป็นว่าโอ้โหแต่ถามว่าสำหรับเราซื้ออ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งนะแล้วแต่คนจะมองคือเรามองในมุมดีๆดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหไปเที่ยวในวันชาติแบบว่าไม่สนุกเลยคนก็เยอะต้องไปแย่งอาหารกันกินต้องไปแย่งที่จอดรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเราซื้อถึงบอกว่าพยายามอย่าไปเที่ยวเมืองจีนวันชาติจีนเพราะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่สนุกอ่ะนะครับซึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะอยากไปเที่ยวนะครับเราซื้อแนะนำให้ไปเที่ยวในอาจจะวันอื่นดีกว่านะครับวันหยุดยาวเนี่ยเราอาจจะลองหรืออาจจะเลือกไปสถานที่ที่ไม่ได้ค่อยเป็นที่รู้จักมากๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่แบบ unseen ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่ที่น่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับที่ที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราซื้อก็แนะนำได้นะครับคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบว่าหลักๆของเขาอ่ะในวันชาติจีนเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงนะครับอันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับการเที่ยวในวันชาติจีนของเราซื้อนะครับโอเคครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราซื้อพี่อู๋แล้วก็ The Chinese ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย